อันนี้คือ ป้อม หมายเลขหนึ่งครับ ป้อมเมืองกาญเก่า ป้อมอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในบันทึกป้อมนี้สูงประมาณสามเมตรครับ ป้อม แต่ละป้อมสูงไม่เท่ากัน ย้อนแสง อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของโบราณสถานด้วยครับ ก็จะเป็นวัดเก่า มีต้นไม้ อยู่กลางป้อมเลย ป้อมก็จะเป็นลักษณะของหัวลูกศรนะครับ เหมือนกับ ป้อมที่ ลพบุรีครับ เคยไปลพบุรีก็จะมีป้อมหินอย่างนี้เหมือนกัน แต่นั้นเป็นเดอรามา วิศวกรของฝรั่ง สร้างทับป้อมของสมัยธราวดีอยู่ ลักษณะของป้อมก็จะเป็น หัวลูกศรชัดเจน ด้านนี้ไปก็จะไปชน กับ ป้อม หมายเลขสี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไป ป้อมหมายเลขสอง แล้วก็ป้อมหมายเลขสามตรงนู้น มันก็จะติด กับโรงเรียนนะ ก็จะมีป้ายบอก ป้อมเมืองกาญจนบุรีเก่าเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยาบนเส้นทางเดินทัพระหว่างพม่ากับกรุงศรีอยุธยาตัวเมืองตั้งอยู่ตรงบริเวณที่แม่น้ำแควใหญ่และลำตะเพินมาบรรจบกันโดยตั้งอยู่ริมฝั่งซ้ายของแม่น้ำแควใหญ่ ส่วนลำตะเพินไหล เลียบด้านทิศตะวันตกของเมืองลงมาบรรจบกับแม่น้ำแควใหญ่ด้านทิศเหนือของเมืองเป็นเขาชนไก่ พื้นที่ราบบริเวณที่ตั้งเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของทุ่งลาดหญ้า ตัวเมืองกาญจนบุรีเก่ามีขนาดเล็ก นี่ครับเขาจะเขียนบอกไว้ แล้วก็จะมี แผนผังของเมืองด้วย เนี่ยครับป้อม หมายเลขหนึ่ง